นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดก500ชาดอินทสมานโคตตะชาดกชาดกว่าด้วยการสมาคมกับสัตบุรุษ ในสมัยพุทธกาลเมื่อใกล้ฤดูพรรษาในครั้งหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าได้เสด็จกลับจากการจาริกออกโปรดเวนยสัต์สู่พระเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถีแคว้นโกศลเพื่ออยู่จำพรรษาเทศนาประทานพุทธโอวาทแก่สาธุชนดังเช่นเคย ในครานั้นปรากฏว่ามีภิกษุรูปหนึ่งของพระอารามเชตวันมีนิสัยดื้อรั้นต่อพระวินัยและว่ายากต่อคำตักเตือนจากพระอวุโสทุกรูปท่านจะถือบาทท่านั้นไม่ได้นะมันไม่ควรใช่ใช่ใช้มือเดียวหิ้วขอบบาทแบบนี้ดูไม่สุภาพเลยแล้วท่าทางย่างก้าวก็ควรสำรวมหน่อยนะท่านเราเป็นภิกษุนะท่าน แล้วทำไมอ่ะข้าไม่ได้ไปทําอะไรให้ใครเดืดเอดร้อนนี่เรื่องแค่เนี้ทําไมพวกท่านต้องมาว่าข้าด้วยข้าไปว่าอะไรพวกท่านหรือไงกันความดื้อรั้นนี้เป็นที่เบื่อหน่ายเอือมระอาต่อพระสงฆ์ผู้มีอาวุโสโดยทั่วกันต่างเห็นพ้องต้องกันว่าหากภิกษุรูปนั้นยังคงดื้อรั้นเช่นนี้ก็เห็นทีจะต้องกราบทูลต่อพระาศาสดาให้สุดสากภิกษุท่านนั้นดื้อรั้นจริง เราหรือก็เตือนด้วยความหวังดีแท้ๆยังจะมาหาว่าเราไปว่ากล่าวไร้เหตุผลซะอีกงั้นนะสิไม่น่าเลยจริงๆนี่พวกท่านก็เจอแบบเดียวกันหรือเฮ้ยไม่น่าเลยจริงๆถ้าอย่างนั้นเราไปกราบทูลองค์พระศาสดากันเถอะเมื่อถึงการหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมีพระมหาการุณา ปรารบถึงกรรมของพระภิกษุผู้ว่ายากเตือนยากรูปนี้องค์พระศาสดาทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุแม้เมื่อก่อนนี้เธอก็ไม่เชื่อฟังในคำเตือนของบัณฑิตทั้งหลายเช่นกันครั้งนั้นเพราะเธอเป็นผู้ว่ายากจึงต้องเหลวแหลกไปสิน้นเพราะเท้าช้างตกมันเมื่อองค์พระศาสดาทรงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ภิกษุผู้ว่ายากก็กราบอาราธนา ให้ส่งเล่าอดีตชาติครั้งนั้นแล้วดำรงจิตสงบนิ่งอยู่กลางกายสดับกรรมอันบังเกิดในการอันไกลโพ้นของตนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโปรดภิกษุนั้นด้วยอินทสมานโคตตาชาดกขึ้นณนะบัดหนั้นย้อนไปในสมัยอดีตการครั้นเมื่อพระเจ้าพรมทัต สวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีปกครองกรุงพาราณสีด้วยความสงบสุขร่มเย็นในครานั้นพระโพธิสัตว์ได้สวยพระชาติอยู่ในตระกูลพราหม์ครั้นเจริญวัยและเพศคราวาตก็ออกบวชเป็นฤาษีเป็นครูของเหล่าฤาษีห้าร้อยรูปแสวงบุญสู่พรหมโลกอาศัยอยู่ในหิมมวันตประเทศโดยดำรงชีพตนและศิษย์ด้วยพืชพลาหาร เพื่อปฏิบัติญาณสมาบัติสืบมาช้านานในครั้งนั้นบรรดาสิทธดาบทเหล่านั้นได้มีดาบทคนหนึ่งซึ่งเป็นนักบวชใหม่ชื่อว่าอินทสมานโคตระสิทธผู้นี้เป็นผู้ว่ายากนิสัยดื้อรั้นไม่ยอมเชื่อฟังใครอยู่มาวันหนึ่งขณะที่สิทธนักบวชผู้ดื้อรั้นได้เข้าป่าเพื่อไปหาผลละหมากรากไม้ก็บังเอิญไปพบลูกช้างเชือกหนึ่งกำลังยืนเฝ้าสกช้างผู้เป็นแม่ ลูกช้างเชือกนั้นยืนเศร้าส้อยอย่างน่าเวทนาแก่ผู้พบเห็นยิ่งนักด้วยความเวทนาอินทสมานโคตระจึงนำลูกช้างเชือกนั้นกลับมาที่อาสมที่พมนักด้วยเพื่อจะดูแลเลี้ยงดูงต่อไปมามะไปอยู่กับพ่อนะบุญทิ้งเอ๋ยพ่อจะเลี้ยงดูเจ้าเองด้วยเหตุน,นี้นับแต่นั้นเป็นต้นมาอินทสมานโคตระ จึงนำลูกช้างเชือกน,นั้นกลับมาเลี้ยงที่อาสมแต่เมื่อฤาษีพระอาจารย์ทราบก็ได้พยายามห้ามปรามมิให้เลี้ยงโดยที่อินทสมานโคตระหาได้เชื่อคำตักเตือนของอาจารย์ซึ่งบำเพ็ญญาณจนเห็นแจ้งอนาคตของชีวิตต่างๆได้ดีดาบทเอ๋ยเธอเลี้ยงลูกช้างนี้เอาไว้จริงๆหรือจริงขอรับอาจารย์ข้าพเจ้าเลี้ยงลูกช้างไว้ตัวหนึ่งข้าพเจ้าไปเจอมันในปา่า คณะออกหาผลไม้ลูกช้างตัวเนี้ยแม่มันตายข้าพเจ้ารู้สึกเวทนาจึงเก็บมันมาเลี้ยงขอรับดาบทเอ๋ยขึ้นชื่อว่าช้างเมื่อโตขึ้นมันจะฆ่าผู้เลี้ยงเธออย่าเลี้ยงลูกช้างนั้นเลยนะท่านอาจารย์ข้าไม่อาจทิ้งมันได้หรอกยังไงข้าก็จะขอเลี้ยงดูลูกช้างเชือกนี้ให้จงได้ถ้าเธอยือนยันเช่นนั้นก็ตามแต่เธอแล้วสักวัน เเธออจะได้้รูงนับแต่นั้นมาอินทสมานโคตระก็เลี้ยงดูช้างน้อยเชือกนั้นรื่อยมาจากลูกช้างตัวเล็กๆช้างน้อยตัวนั้นก็เริ่มเติบใหญ่ขึ้นทีละนิดใครจะเตือนยังไงข้าก็ไม่สนหรอกต่อให้เป็นพระอาจารย์ก็เถอะยังไงข้าก็จะเลี้ยงเจ้าต่อไปจะบุญทิง้งเอากินอ้อยซะสิข้าเก็บมาให้เจ้ากินตังเยอะนะ่ะ ยิ่งนับวันยิ่งโตมากขึ้นนะเจ้าบุญทิง้งนานวันเข้าช้างน้อยตัวนั้นก็เติบใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นช้างพลายรุ่นหนุ่มชะกันหรือศีผู้เป็นอาจารย์จึงได้เรียกสิทธิ์ดื้อผู้นี้มาตักเตือนด้วยความหวังดีดาบทเอ๋ยจงฟังคำที่อาจารย์บอกเถิดเธอจงนำบุญทิ้งไปปล่อยเสเถิดก่อนที่มันจะก่อกรรมฆ่าผู้เลี้ยงเสียก่อนโอาจารย์ S <S <él ite> ได้อาจารย์จึงทำนายเช่นนี้สิ์จะไปทิ้งมันลงได้อย่างไรในเมื่อสิทเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยข้านั้รักมันเหมือนลูกแท้ๆเลยนะอาจารย์แล้วมันเองก็รักข้าเหมือนพ่อมันด้วย <S 2> <S 2> อันวิบาก <S <S กรรมนั้นแม้พระพรมเองก็มิอาจฝืนไว้ได้ฤาษีผู้เป็นอาจารย์มิอาจห้ามปรามสิทธิให้เชื่อฟังได้จึงได้แต่ปรงสังเวชแกแค่คู่กรรมทั้งสองนั้นเฮาดาบทเอ๋ย อาจารย์เตือนเจ้าแล้วนะไม่น่าเลยจริงๆยิ่งนานวันเขา้าทั้งคู่ก็ยิ่งรักใคร่ห่วงใยกันมากขึ้นอินทสมานโคตระเอาแต่เฝ้าเลี้ยงดูช้างอยู่ทั้งวันคอยมันหาอาหารและอาบน้ำให้อยู่เสมออีกทั้งยังคอยเก็บมูลช้างอยู่เป็นประจำจนแทบไม่ได้บ่ญเพียรเ,เลยบุญทิ้งเอ,อ๋ยมูนี้เจ้าโตใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะพ่อชื่นใจจริงจ ฤดูการผ่านพ้นไปจนถึงห่วงปีหนึ่งที่เกิดเหตุวิะโยคทั่วทุกยอมย่าในปีนั้นช่างร้อนและแห้งแล้งยิ่งนักจนไร้อาหารและขาดน้ำดื่มกินเหล่าบรรดาสิตรือสีกังวลใจกับเหตุที่เกิดขึ้นจึงพากันมาเข้าพบรือสีอาจารย์พวกเราจะทำอย่างไรกันดีท่านอาจารย์แล้งนี้สาหัสนักขืนปล่อยไว้อย่างนี้พวกเราต้องอดตายกันแน่แท่านอาจารย์ จากการที่ฤาษีอาจารย์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิดจึงทำให้ทราบในวาระกรรมของโลกในครานี้ฤาษีอาจารย์จึงชี้ทางให้สิทธ์เข้าไปหาพลาหารทางทิศหนึ่งของป่าพวกเธอจงเข้าป่าไปหาพลาหารทางด้านทิศโน้นเถิดเมื่อเก็บผลไม้ได้พอเพียงก็จงรีบกลับมาอย่าได้โลภจนเบียดบังแย่งอาหารของผู้อื่นเขานะโอ อาจารย์ช่างรู้แจ้งยิ่งนักทราบด้วยว่าทางทิศนั้นมีอาหารได้เลยขอรับพวกศิษย์จะมุ่งหน้าไปตามทิศที่อาจารย์ชี้นำขอรับเราปวงศิษย์หลังจากรับปูว่าจากฤาษีอาจารย์แล้วก็พากันออกเดินทางเข้าไปยังป่าที่อุดมสมบูรณ์ตามทิศที่ฤาษีอาจารย์ได้ชี้นำไว้รวมไปถึงอินทสมานโคตระเองก็ร่วมเดินทางไปด้วยถึงแม้จะไม่อยากจากช้างของตนไปเลย แต่เนื่องจากไม่มีอาหารพอจะเลี้ยงช้างได้แล้วจึงจำใจต้องร่วมเดินทางไปกับเหล่าหมูสิทธ์ทั้งหลายด้วยดูแลตัวเองดีๆนะบุญทิง้งพ่อจะรีบไปแล้วจะรีบกลับและพ่อก็จะเก็บผลไม้อร่อยๆมาฝากเจ้าเยอะๆนะการเดินทางในครั้งนั้นลำบากยิ่งนักเหล่าสิทธ์ทั้งปวงต้องเดินฝ่าแดดอันร้อนระอุเกือบหนึ่งวันเต็มๆก่อนจะเข้าสู่ป่าอีกด้านหนึ่งซึ่งยังพอมีอาหารให้เก็บไว้กิน โอ้ยร้อนตับจะแตกข้าจะเป็นลมอยู่แล้วนะเนี่ยอดทนไว้อีกนิดเดียวอ่ะก็จะถึงป่าด้านที่พระอาจารย์ชี้ทางบอกแล้วเร่งฝีเท้าข้าเถอพวกเราจะได้รีบๆกลับไปสักทีในการออกมาหาอาหารในครั้งนี้อินทสมานโคตระต้องเหนื่อยหนักกว่าคนอื่นถึงสองเท่าเพราะต้องรับผิดชอบหาอาหารไปให้บุญทิ้งช้างของตนอีกด้วยเออลูกเอ๋ยพ่อเหนื่อยแสนเหนื่อย ลูกกับตัวโตอย่างกับปูเขากินแค่นี้คงไม่พอแน่ๆพ่อจะรีบไปเก็บให้เยอะๆนะไม่รู้ป่านี้หิวจนตาลายเราวมั่งเนี่ยเล่งมือเข้าดีกว่าเราแต่ในขณะที่บรรดาสิทธิ์กลับมาจากป่านั้นเองช้างป่าที่อินทสมานโคตระนำมาเลี้ยงก็เกิดคลุ้มคลั่ง,งด้วยความร้อนและความหิวมันอาวาดทำลายข้าวของและรือสาลาจนพินาศย่อยยับเพื่อระบายอารมณ์ตามสันดานของช้างป่า หลังจากที่อารวาสพังอาสมจนหนำใจแล้วช้างป่าก,ก็วิ่งไปรออินทสมานโคตระผู้เลี้ยงตนที่ทางเข้าสู่อาสมแล้วก็รออยู่อย่างใจจดใจจ่ออยู่อย่างนั้นหลังจากรออยู่ไม่นานบรรดาสิษย์ที่ออกไปหาอาหารก็เดินทางกลับมาถึงอาสมและเมื่อมองเห็นร่างอินทสมานโคตระผู้เลี้ยงมันมาเดินมาแต่ไกลช้างป่าซึ่งขนาดนี้โมโหจนควบคุมสติไม่ได้ ก็รีบวิ่งปรีเข้าไปหาอินทสมานโคตระอย่างรวดเร็วด้วยทันทีโอ้โยคิดถึงพ่อมากขนาดนั้นเลยเหรอบุญทิง้งโอ้โยดูสิมันรักเราขนาดไหนไม่รู้ทำไมอาจารย์หนึ่งคิดว่าบุญทิ้งจะฆ่าเราได้นะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเอ,อ้ามามมามา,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 มาบุญทิง้งพ่อจะป้อนผลไม้ให้กินจนเปรมเลยแต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่อินทสมานโคตระคิด ช้างป่าที่ขนาดนี้ลืมสิ้นความผูกพันใดๆที่เคยมีวิ่งตรงรีเข้าหาอินทสมานโคตรระด้วยความหงุดหงิดเต็มประดาก่อนจะพุ่งชนอินทสมานโคตรระอย่างแรงมิหนำซ้ำยังกระทืบซ้ำด้วยความหงุดหงิดอีกด้วยโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยบุญนทิ้งอย่าอย่าอย่าทำพ่อเลยเหตุอัอออนสยดสยองที่เกิดขึ้นนี้ เป็นไปตามคำทำนายของพระอาจารย์ทุกประกาศอินทสมานโคตรสิทธิผู้ดื้อรั้นและช้างเกเรเชือกนั้นต่างตกอยู่ในห่วงกรรมต่อกันอย่างไม่มีทางแก้ไขหลังจากกระทืบซ้ําจนอินทสมานโคตรสิทธิสใจตายอย่างน่าอานาถแล้วช้างป่าเกเรเชือกนั้นก็วิ่งหายไปในป่ายอย่างบ้าคลั่งทิ้งศพอินทสมานโคตรสิทผู้เลี้ยงดูมันมาให้นอนตายอย่างน่าสังเวชใจน่าเศร้าใจยิ่งนัก ที่อินทสมานโคตระต้องมาจบชีวิตลงโดยไม่มีโอกาสแม้จะสำนึกถึงคำเตือนของผู้มีพระคุณเมื่อบรรดาลูกศิษย์ได้ช่วยกันปรงศพอินทสมานโคตระเป็นที่เรียบร้อยแล้วฤาษีอาจารย์ก็ได้อบรมสั่งสอนเหล่าลูกศิษย์ว่าดังนี้ดาบททั้งหลายเอ๋ยบุคคลไม่พึงทำความสนิทสนมกับคนชั่วหรือยอมเป็นมิตรกับ คนทุศีลไรอย่างอายหรือสีอบรมให้บุคคลคบค้ากระทำไมตรีแต่กับสัตบุรุษคือคนดีจะได้ไม่ต้องพบวิบัติดับชีวิตลงเหมือนกับอินทสมานโคตระสิทธิผู้ดื้อรั้นผู้มีกรรมคนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเล่าอินทสมานโคตตัชาดกด้วยคำที่พระโพธิสัตว์ผู้เป็นครูนั้นสอนนักบวชว่า ธรรมดาคนเราไม่ควรเป็นผู้สอนยากยุเทวะปัญญาสถิโมม,มัง망พึงรู้จักบุคคลใดว่าผู้นี้เหมือนเราโดยศีลพึงกระทำไมตรีกับบุคคลนั้นในพุทธกาลนั้นสิทธ์ผู้ดื้อรั้นกำเนิดเป็นภิกษุผู้วายาหรือสีผู้เป็นอาจารย์สวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า